ทริปนี้เป็นทริปล่าปลาอินทรีนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปตกปลาที่กลางอ่าวครับ หาปลาอินทรีไปทำเค็มสักหน่อย โดยไต่ต้นครับผมประเดิมโดยไต่ต้นเลยครับตัวแรก
อุ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไปอีกแล้ว นี่ครับ ไปอีกแล้วไต่ต้นหวานเจี๊ยบครับผม
เก้าหนึ่งเก้า
โอ้ยนี่ครับผม
โอ้
อุ้ยข้อสู้ข้อสู้
ย
ฉี่ก่อนดีกว่า
ปลากลัวไตอะครับเมื่อกี้ รอใต้เรือนะครับ มาแล้ว โอเค
ตอนนี้คือวนรอบเรือ
ชัว
ครบหนึ่งรอบ
ชัว ชัว บับ
มันจะขอไม่กลัว
บับ
นั่นแน
นั่น <laughs> รู้มาก
อัน่น่า บับเอ
headshot
เอ้ย
อโอ้ยอ้าวพี่ต้นโชว์หน่อยครับ
เหยื่อดูดูเหยื่อได้สีอะไร โอ้โห
เหยื่อสีอะไร
เอ พี สีเงินครับ
โอเค เอ พี สีเงินนะครับ
เต็มปากเต็มคำ
ของน้าอาร์มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สวยครับสวยครับไต
เออระวังระวังระวัง
โอ้โหไซส์
มีตัวอะไร
ตีเหรอนะ
ใช่ใช่
อุ้ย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 
ยังไงก็ใช่
แต่ตัวเล็กน่ะลอยอยู่น่ะ
โอ้ย
เวลารถคันเก็บสายให้ทัน
ใช่ใช่
ไปซัก
สี
สีสีสี
สีวะ
สิ นอนอุ้ย
เวลารถคันเอ้ยเวลาเอาคันลงรีบพัน
อย่างนี้ก็ไม่เล่นสีเล่นอินซี่
ปลาบะ
เฮ้ยไม่เล็กกันนะ
มันก็ไม่ได้เล็กด้วย ขึ้นมามันก็ไม่ได้เล็กอ่ะ
ไปอีกแล้ว
ตกน้ำไปนี่
ต้นบอกจะย้ายแม่งไม่ให้กูย้ายอีกอะ
ตกน้ำไปได้ภาพกีฬามันๆดิ
โอ้ยล้านวิวอะจริง
เหลือคนเดียวเนี่ย
ไม่ต้อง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 ย่อยหัวลอยเดี๋ยวมันสะบัด
เฮ้ยเอาไปไหนแล้ว
เออ ไม่ต้องย่อยหัวลอยเดี๋ยวพี่เกี่ยว
เย
headshot
้
เกี่ยวนี่ไม่เสียเนื้อ
ยอด
ไปหน้าตะปูนมาไปหน้าตะปูนมา
เปิดปิดประตู
รอดแล้ว
ชะดอนช่อนช่อนทะเล
ใช่เปล่า
อุ้ยช่อนจริงด้วย
กูบอกแล้วกูแม่น แล้วติดอย่างนี้ ตาบอดอีกแล้ว
ปลาชะดอน ปลาชะดอนทะเล
โอ้ย
มันติดคันนะ ไม่กล้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไปแล้วพอแล้วเกลียดเสียเวลาไอ้
นี่
หลบหลบนะหลบนะหลบนะ
หลบนะครับมันดีดนะมันดีดนะหลบนะ
แต่ต้องเปิดหน้าปืนมาเลย
ตัวกำลังน่ารักเลย
สวัสดีครับ
นี่
อินซีไม่มาเอาช่อนก่อนก็ได้
เฮ้ยช่อนไซส์นี้อาจจะมี
เคยเห็นพี่พี่ถ่ายคลิปเยอะปะล่ะพี่ถ่ายคลิปมา พี่วิ่งหาปลาขับเรือวิ่งหาปลาไม่ได้วิ่งขับเรือวิ่งโฆษณา มันเราเราเราใต้ท้องนะ
รอดไปแล้ว
ทำไมสู้
อ่ากดคันลงเวลาถ้ามันกดถ้ามันวิ่งออกกดคันลง
กด กดคันแบบผมอันนั้นนะ
กดกด
ทำไมมันสู้จังวะ
จุ่มจุ่มไปจุ่มจุ่มคันไม่ต้องจุ่มลอกนะ
<laughs> จุดเราฝืดฝืดโคตรเร็ว
จังหวะหย่อนนะรีบพันพี่น็อตพันก่อนที่จะ
มาแล้วน้องมาแล้วอุ้ยเกี่ยวหลัง
ผมบอกแล้วเกี่ยวข้างเกี่ยวข้างป่ะ
เกี่ยวหัวเกี่ยวหัว
อุ้ย หลังเละเลย
มันตบหัวมาเหรอ
อย่าให้สายหย่อนนะเล่นไปอย่าให้
อืม
เฮ้ยตัวใหญ่แล้วน่ะเฮ้ย
สายหย่อนนะ
โอ้ยมาแล้วครับ
มันจะขาดแล้วน่ะ
อย่าให้สายหย่อนนะ
มองเห็นไหมครับมองเห็นไหม
เปิดเบรกหน่อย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  โอเค นั่นแหละหวานหวานเลยเกี่ยวข้างเกี่ยวหลังเนี่ยแต่ขอยาวเลยวะ
จมแล้ว ยิ่งใกล้เรือแม่งยิ่งน่ากลัวนะเกี่ยวข้าง
หวานหวานไปไม่เข้าเลยเนี่ย
ปึ๊บไม่ต้องปิดเบรกแล้วเออนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆอย่างนี้
พี่น็อตระวังไอ้นี่นะ
สามทางตัวมันเล็ก
ตัวใหญ่ว่ะ ไซส์ดีเหรอ
เดี๋ยวพอพอพอเขาหยุดอ่ะเดี๋ยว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 เขาจะยอมค่อยๆมาเอง เบรกหวานแล้วไม่ต้องให้สายหย่อนนะครับ เก็บไว้เก็บไว้อันนั้นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเขายอมเอง
มาแล้วมาแล้ว
เขายอมเอง
มาแล้ว
หมุนไม่เรื่อยหมุนไม่เรื่อยเออ
โอ้ยขาวหัวแดงปักหัวมาเลยครับ
อ่อนเลยเปิดเบรกซะอ่อนเลย
มาแล้วมาแล้ว
สักหน่อยก็ได้นะ
เดี๋ยวก็ขึ้น
พักเดียวตุ๋มโทรศัพท์ตกน้ำ
เฮ้ยเหี้ย
วนอยู่นะวนวนวนกันไป
มาแล้ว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 
ตกปลาราคาแพง
มาแล้วอ๊บอ๊บไม่ยอมไม่ยอม
จะฉีกแล้วจะฉีกกันนะ
เออวันนั้นหนังฉีกอย่างนี้แหละยิ่งใกล้เรือยิ่งแรงยิ่งดีปั๊บเรียบร้อย
ต้นกระโดด กระโดดเกี่ยวเลย
อุ้ยนี่
อายุ สถานีแหละมาตรฐานละโอ้โห แม่งหมุนวนวนอยู่วนอยู่
นี่ครับ
หมุนไป
อืม
ปลาสองตัวกินเหยื่อตัวเดียวนะนี่ โน่นอีกหัวเรืออีกโอ้โหอินทรีเยอะจัดครับผม โน่นโน่นโน่นอือ สุดยอด
นี่นะครับ พี่ต้นต้องมาเฝ้าเลยนะครับคนนี้ปล่อยไปหลายตัวแล้ว
เฮ้ยมีสายอยู่มีสายอยู่สองโล ปลาตัวแค่นี้เล่นนานจังเลยก็
อย่าอย่าอย่ายกสูงมากนะ
ไม่ต้องผมไม่ผ่านทางด้วย ไม่ต้องจูไม่ต้องยกให้หัวลอยนะไม่ต้องยกให้หัวลอยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเกี่ยวเอง
โอ้ยโอ้ยใส่ดีใส่ดีไม่ใช่สองโลพี่ต้น
ไม่ต้องยกให้หัวลอยนะ อ่าเดี๋ยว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 พอเดี๋ยวเขาขึ้นมาเดี๋ยวผมเกี่ยวเองไม่ต้องยกให้หัวลอยอ่าจูกดครับไม่กดกดแล้วไม่กด
โอ้ย เฮีย
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
เสียวจัดอะ
กดแล้ว
เมื่อกี้นะครับไม้เมื่อกี้ก็ปล่อยไปแล้วนะครับ เกี้ยวชับเรียบร้อย สุดยอดครับ
ไปเลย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 
สุดยอด ผมว่าตัวนี้ป่ะ โอ้โหเฮียไซส์แบบ วันนี้ เห็นไซส์แล้วแบบยิ้มอมยิ้มเลยอะ